สวัสดีครับพบกับบอยครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ford Everest นะครับรุ่น Titanium นะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับมารีวิวให้ได้ชมกันนะครับคันนี้นะครับบอกว่า อาจจะพาชมนะครับว่าตัวรถนั้นมีออปชันอะไรบ้างนะครับแล้วก็ตัวรถเป็นสีเทานะครับจะได้ดูว่าสีเทานั้นสวยขนาดไหนนะครับเชิญรับชมครับ รถคันนี้นะครับจะเป็นตัว Everest Titanium นะครับขับสองโมเดลปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็เดี๋ยวมาดูว่านะครับคันนี้นะครับมี ออปชันอะไรนะครับมีอะไรที่หายไปมีอะไรที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Reflector นะครับ ตัวไฟหน้าก็จะมีไฟวิ่งกลางวันครับตัว C สีขาวแบบนี้นะครับมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับบางครึ่งนะครับตัวกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมใช่ไหมข้างในจะทำเป็นสีเทานะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวกล้องนะครับจะมีมาให้ฝั่งใต้โลโก้นะครับตัวกล้องก็เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับตัวรถนะครับตัวของกันชนนะครับก็จะทำเป็น ตัดข้างล่างเป็นสีบรอนซ์นะครับมีหูลากจูงสองฝั่งนะครับเซ็นเซอร์กระยะสี่จุดนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับพร้อมกรอบโครเมียมนะครับอย่างที่ลูกค้าเห็นอยู่ในคลิปนะครับ ตัวรถนะครับตัวโมเดล สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ที่หายไปนะครับ ตัวฉีดน้ำนะครับตัวกล้องหายไปแล้วนะครับตัวนี้นะ นะครับแล้วก็ ตัวรถนะครับด้านข้างนะครับ จะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับเหมือนเดิมนะครับซีรีส์ยางที่ สองห้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมนี่ล้อแม็กก็จะเป็นสีบรอนซ์ตัดสีเทาแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ตัวบันไดข้างนะครับสีดำตัดชาย อ่า เหมือนอลูมิเนียมสีแบบอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่าไทเทเนียมนะครับด้านข้างตรงประตูนะครับ ตัวรถนะครับมี ไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถนะครับกล้องนะครับด้านข้าง นะครับตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นแบบ โครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับแล้วก็ตัวรถเตือนรถมาในจุดบอดนะครับแบบนี้นะครับติดกันสาดเพิ่มนะครับราวหลังคาด้านบนนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับตรงคิ้วขอบกระจกต่างๆจะเป็นโครเมียมก็ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับจะเน้นในส่วนของ โครเมียมเป็นหลักนะครับโครเมียมเป็นหลักนะแบบนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ signature นะครับ ตัว เซ็นเซอร์กะระยะสี่จุดนะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับแต่คันนี้นะครับโมเดล สองพันยี่สิบห้า นะครับถูกตัดออกนะครับคือตัว kick sensor นะไม่มีแล้วนะครับอ่าไม่มีแล้วนะ แล้วก็ตัวของ นิดนึงลืมบอกนะครับ ตัวนี้จะเติม AdBlue ด้วยนะครับน้ำยา AdBlue นะครับนี่แบบนี้นะครับถังสีไอ้หลอดสีฟ้าเนี่ยนะครับ อ่าฝาท้ายยังเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับอย่างที่ไม่บอกนะตัวฝาท้ายเนี่ย ไอ้เจ้า kick sensor หายไปนะครับเบาะแถวสามนะครับเป็นไฟฟ้าเหมือนเหมือนเดิมนะครับ มีปรับซ้ายขวานะครับเหมือนกันนะครับปรับกดลงก็เอาลงแบบนี้นะครับนี่ อ่าพอกดอีกทีนึงก็เป็นเอาขึ้นนะครับ อ่าเอาขึ้นนะครับ อ่า ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้านะครับ ตัวรถนะครับจะมี zone lighting นะครับคือความแสงสว่างเปิดแสงสว่างโซนต่างๆได้นะครับเพิ่มเข้ามานะแล้วก็ ตัวรถนะครับตัวรถจะมีไฟ ambient นะครับไฟ ambient คือไฟสีฟ้าเนี่ยนะครับรอบคันนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับมี ตัว ดุลหลังด้วยนะเป็นไฟฟ้านะครับตัวรถนะครับอ่าตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะมีปรับสูงต่ำของไฟได้นะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับหน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับแบบนี้นะครับ Cruise Control แบบรักษาระยะห่างนะครับ ตัวกราฟิกของหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับอ่า ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่า ไฟ นะครับ ambient ก็จะลากยาวมาเลยนะตัวกล้องนะครับนี่กล้องรอบคันก็จะชัดแบบนี้นะครับสามารถที่จะเปิด zone lighting ได้นะครับ แสงสว่าง ของรถนะครับ นะครับเชื่อมต่อ Android Auto ได้นะครับ Apple CarPlay ได้นะครับมี zone lighting นะครับก็คือเปิด ไฟส่องสว่างโซนต่างๆของตัวรถได้นะครับเนี่ยจะเป็นแบบรอบคันจะเปิดฝั่งซ้ายเฉพาะฝั่งซ้ายจะเปิดฝั่งขวาเฉพาะฝั่งขวาอะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวา นะครับมี wireless charge นะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับเกียร์เป็นเกียร์สิบ speed นะเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับตัวนี้ก็เป็นสายพานแบบจุ่มน้ำมันอ่ะคุยกันพูดกันตรงพูดก่อนเลยนะครับเพื่อลูกค้าถามนะ อ่าสายพานจุ่มน้ำมันนะครับแล้วก็อาจจะมีระยะเปลี่ยนถ้าคุณดูแลรถนะครับรักษารถเปลี่ยนแต่น้ำมันของเหลวนะครับตาม ก่อนคู่มือกำหนดนะครับก็ดีนะครับ มันก็ไม่มีปัญหานะครับอย่าลากเกินระยะ นะครับ ตัวนี้มีระบบ auto start auto start stop นะครับ โหมดขับขี่มีให้สี่โหมดนะนะครับแล้วก็ตัวระบบป้องกันการไถลนะครับสลูปนะครับแบบนี้ มีมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือรวมๆนะครับง่ายๆนะครับเราสรุปนะใครฟังตอนนี้นะครับสรุปนะครับว่ารถโมเดลปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตัว Everest Titanium นะครับก็คือหนึ่งได้เครื่องยูโรห้านะครับที่ต้องเติม AdBlue รถ เขม่านะครับตัดออกไปอย่างแรกนะครับคือตัวฉีดน้ำที่กระจกนะครับไม่มีนะครับตัวของ kick sensor ไม่มีนะครับเพิ่มในตัวของ Auto Start Stop เข้ามานะครับ เพิ่ม AdBlue เข้ามานะครับหลักๆก็จะประมาณนี้จริงๆมันจะมีอะไรอีกนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญอันนี้ผมให้ดูที่ว่ามันเห็นภาพ ชัดๆนะครับแล้วก็เพิ่ม zone lighting เข้ามาด้วยนะครับอ่าถ้ายังไงครับถ้าสนใจนะครับรถยนต์ Ford นะครับทุกรุ่นนะย้ำว่าทุกรุ่นนะครับสามารถสอบถามไปได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดนะครับหรือ add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ นะครับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ